บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระเบียบใหม่ออกมาล่าสุดตอนนี้ต้องมีการสแกนใบหน้าในส่วนของการใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินนะคะ ในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาท แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเสียงพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐวอนให้ทางรัฐบาลนะคะ ให้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ ในการรับสิทธิ์ใหม่โดยไม่ต้องสแกนใบหน้าวอนรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ
ข้อหารือที่สองค่ะท่านประธานเรื่องความเดือดร้อนในกลุ่มของผู้สูงอายุในการใช้บัตรประชารัฐแห่งระบบใหม่ จากการใช้บัตรประชารัฐภายใต้ระบบใหม่ซึ่งมีข้อแตกต่างจากระบบเก่าอย่างสิ้นเชิงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องใช้แสดงตนและสแกนใบหน้าทุกๆครั้งในการใช้สิทธิ์เพื่อรับสินค้าตามวงเงินที่ได้รับอนุมัติในรอบเดือนโดยระบบเก่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถที่จะอนุมัติให้ลูกหลานนำบัตรประชารัฐตนเองมาเสียบสแกนเพื่อบอกรหัสของบัตรก็สามารถรับรับสินค้าตามวงเงินได้ ท่านประธานที่เคารพคะผู้ถือบัตรที่เป็นผู้สูงอายุและผู้พิการไม่สามารถที่จะเดินทางมาสแกน ใบหน้าในทุกๆครั้งได้ตามระเบียบใหม่จึงเป็นภาระกับการเดินทาง ซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ พิการไม่สามารถหาเลี้ยงชีพได้ จึงขออนุญาตเรียนปรึกษาท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องทำระบบสามารถผ่อนปรนช่วยเหลือผู้กลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการกลุ่มนี้ได้ไหมคะขอบคุณท่านประธานค่ะสวัสดีค่ะ
สุดนะคะ นางสาวกาญจนาค่ะ ยังคงกล่าวถึงความเดือดร้อนในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ในการใช้บัตรประชารัฐ บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรูปแบบใหม่ ซึ่งมีข้อแตกต่างจากระบบเก่าอย่างสิ้นเชิง โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องมีการแสดงตัวตนสแกนใบหน้าทุกครั้งที่ใช้สิทธิ์เพื่อรับสินค้าตามวงเงินที่ได้รับ แล้วก็อนุมัติจากทางรัฐบาลเป็นรายเดือนไป อย่างเช่นวงเงินรูดซื้อสินค้า อุปโภคบริโภค สามร้อย บาท แต่ระบบเก่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในส่วนของผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หรือว่าผู้พิการสามารถฝากบัตรตัวนี้ไปให้ลูกหลานรูดซื้อสินค้าผ่านเครื่องรูด อี ดี ซี ได้ แต่ว่าระเบียบใหม่ต้องเดินทางไปใช้จ่ายเองทำให้เกิดความยุ่งยากวอนให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้อย่างเร่งด่วนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการ และก็ผู้ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบางค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ